สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูวันนี้คุณครูแหม่มจะพาไปเรียนพยัญชนะไทยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ กอไก่เด็กๆอ่านตามครูนะคะกอไก่ ขอไข่เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะขอไข่ ขอขวดเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะขอขวด คอควายเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะคอควาย คอคนเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะคอคน คอระฆังเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะคอระฆัง งองูเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะงองู จอจานเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะจอจานชอชิงเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะชอชิง
สนุกไหมคะเด็กๆพยัญชนะไทยวันนี้ถ้าสนุกอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะบ๊ายบาย
ชอช้างเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะชอช้าง